Kia Carnival ODM Laser Light.
โอเคนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Kia Carnival นะคะ ที่เข้ามาอัปเกรดวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ คุณมานั่งทำอะไรจ๊ะ
รอเปิดไฟค่ะ
อ๋อรอเปิดไฟเนี่ยนะคะ ก็คือหลังจากที่อัปเกรดแล้วเนี่ย นะคะ เดี๋ยวปรับแสงให้ดูนะคะ ที่หน้าจอนะคะ ก็คือไม่มีไฟโชว์ onboard นะคะ ตรงรุ่นนะคะ ให้ดูจอแล้วเดี๋ยวไปดูไฟกันดีกว่า พี่ตูนปิดไฟก่อนจ้า นี่นะคะ เดี๋ยวจะพามาทดสอบนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ที่ ติดอัปเกรดไปจากทางร้าน DK นะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกกันเลย มาเริ่มกันที่ไฟเบรกค่ะเหยียบเบรกจ้า นี่นะคะ ไฟเบรกก็สว่างจวบจ้าบนะคะ ไฟเบรกไม่พอปล่อยจ้า เบรกอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะก็คือเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือไฟเบรกสว่างขึ้นนะคะ ตรงกลาง เพราะเดิมๆเนี่ยจะมีแค่ตรงหัวมุมอย่างเดียวนะคะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ นี่นะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ไฟเลี้ยวซ้าย <laughs> พูดไม่ค่อยจะชัดนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายก็สว่างชัดเจนนะคะเลี้ยวขวา นี่นะคะ ก็คือใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ความสว่างเพิ่มขึ้นนะจ๊ะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ เปิดไฟหรี่จ้า เนี่ย สวยนะคะ พอเวลาเปิดไฟหรี่นะคะ วิ่งฟูฟ้าฟูฟ้าบนะคะ พอเราเปิดไฟหรี่ปุ๊บ ถ้าเราจะเหยียบเบรกเหยียบเบรกจ้า นี่นะคะ พอเหยียบเบรกปุ๊บ ไฟมันจะสว่างขึ้นนะคะ ตรงชิ้นกลางแล้วก็หัวมุมนะคะ ปล่อยเบรกจ้า เหยียบเบรกอีกรอบ ปล่อยเบรก เลี้ยวซ้าย นี่นะคะ เลี้ยวขวา อันนี้จะ ไม่ดีเรนะคะ จะไม่หน่วงเวลานะคะ พอเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะฟึบฟับฟึบฟับ จะติดพร้อมกันแล้วก็ดับพร้อมกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับใครที่ใช้เกียร์อยู่นะคะ เกียร์คานิวาลนะคะ ก็สนใจเข้ามาติดต่อที่ DK ได้เลยนะคะ หรือติดต่อหาป๋าเดียเขานะคะ ที่เบอร์ 0844574574 นะคะ วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
The fear through the dust into archlight.